คำขวัญวันเด็กปีนี้ค่ะ 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ก็คำขวัญในปีนี้นะคะที่อยากให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ คงไม่ได้ทำอะไรมากมาย สิ่งที่รัฐบาลมองเห็นคือ คุณค่าคุณภาพในตัวของน้องๆตัวเล็กๆ เด็กๆทุกๆคนนี่แหละค่ะ เพราะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะน่าอยู่หรือไม่ มันอยู่กับน้องๆนี่เอง โอกาสมากมายที่จะเข้ามาเนี่ยเรียนรู้ไปทุกอย่าง เรียนรู้ทุกโอกาสที่เรามี ไม่ว่าจะกับคนกลุ่มมากกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กับอายุมากอายุน้อยเราเรียนรู้ ได้ตลอดเวลา และการเรียนรู้นั้นจะทำให้เรารู้เองว่าเราก็ต้องสามารถปรับตัวได้ ให้เข้ากับสิ่งที่เราไม่ทราบว่าอะไรจะเข้ามาบ้าง อะไรที่ control ไม่ได้แต่เราปรับตัวได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่เรา control ได้คือตัวของเราเองนะคะ อนาคตของเราเนี่ยมีเรื่องดีๆรออยู่อีกมากมายนะคะ แล้วตัวพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนน่ะต้องอยากได้อนาคตที่สดใสที่มีความสุข เพราะฉะนั้นการมีความสุขเริ่มจากตัวเองก่อน ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ รู้จักที่จะไปซ้ายไปขวา แล้วไปอย่างมั่นใจ แล้วก็ต้องให้รู้ด้วยว่าตัวเองตัวเล็กๆแบบนี้มีคุณค่าอย่างมากมายต่อประเทศชาติสำหรับรัฐบาลเองสำหรับตัวของนายกรัฐมนตรีคนนี้ พี่มองจริงๆว่าอนาคต ของชาติคือน้องๆ น้องๆมีสิทธิ์ที่จะทำให้โลกนี้ทำให้ประเทศนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น